แฟนๆคอบอลคาเฟ่เราเข้าสู่สัปดาห์ทีมชาติกันนะ ก็ทนกันหน่อยประมาณ สิบ วัน <laughs> เดี๋ยววันทีมชาติโดยเฉพาะยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะฮะก็แข่งทุกวันนะพฤหัสถึงอังคารเลยนะฮะในปีหน้านะฮะสองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเจ้าภาพก็คือเยอรมนีนะ ซึ่งแน่นอนนะฮะ แข่งกันกลางปีหน้า เพราะว่าไม่ติดเรื่องโควิดแล้วนะเขาจะแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมเยอรมัน หนึ่ง ทีมละเราหาในรอบคัดเลือกอีก ยี่สิบสาม ทีม มาจากไหนครับ มันมีรอบคัดเลือก สิบ กลุ่ม เข้าที่ หนึ่ง กับที่ สอง รวมกัน ยี่สิบ ทีมบวกเยอรมันเป็น ยี่สิบเอ็ด และเพลย์ออฟต้องการอีก สาม ทีมนะก็เอา หก ทีมมาน็อกเอาท์กัน ซึ่ง หก ทีมนี้เขาจะดูจากผลงานของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกด้วย เราจะเพิ่งมาคิดถึงตรงนั้น เราคิดว่าใครจะได้แชมป์และรองแชมป์เป็นอีก ยี่สิบ ทีมก่อนเหลืออีก สาม ทีมค่อยมาหากันที่หลังนะฮะ สถานการณ์ก็เล่นกันไปประมาณ สี่ นัด บางทีมก็เล่น สาม นัด บางทีมเล่น สอง นัดด้วยซ้ำนะฮะ ในกลุ่ม A เนี่ยสกอตแลนด์ ชนะ สี่ นัดรวดเลยทำท่าจะเป็นแชมป์เพราะว่าทิ้งจอร์เจียกับนอร์เวย์ถึง แปด แต้ม สกอตแลนด์มี สิบสอง แต้มเต็มสเปนอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ที่แพ้สกอตแลนด์ไงสองนัดได้ไปแค่ สาม แต้มฮะส่วนไซปรัสยังไม่มีคะแนน เดี๋ยวโปรแกรมนัดถัดไป matchday ที่ ห้า เนี่ยจอร์เจียจะพบกับสเปน ไซปรัสจะพบกับสกอตแลนด์ ถ้าสกอตแลนด์บุกชนะไซปรัสโอ้โหดูแล้วสเปนอาจจะไล่ไม่ทันนะอืม กลุ่ม B นะฮะฝรั่งเศสมี สิบสอง แต้มเต็มกรีซมี หก แต้มจาก สาม นัด ไอร์แลนด์มี สาม แต้ม ฮอลแลนด์ สอง นัดมี สาม แต้มฮะยิบรอลตาร์ยังไม่มีแต้ม เดี๋ยวฝรั่งเศสจะเจอกับไอร์แลนด์ และฮอลแลนด์เจอเกมบังคับในการที่ต้องชนะกรีซที่บ้านตัวเองให้ได้นะฮะ กลุ่ม C ฮะ อังกฤษสิงโตคำรามสบายๆฮะ สิบสอง แต้มเต็ม ยูเครนมี หก แต้ม อิตาลีมี สาม แต้มแพ้อังกฤษด้วย นะ มาซิโดเนียมี สาม แต้ม มอลตายังไม่มีแต้มนะฮะ เกมนัดถัดไปยูเครนเจออังกฤษ และมาซิโดเนียเจออิตาลี กลุ่ม D Dog นะฮะ ตุรกี สี่ นัดมี เก้า แต้ม อาร์เมเนียมี หก แต้ม โครเอเชียเพิ่งจะมี สี่ แต้ม แต่ว่าแข่งไป สอง นัด เวลส์ สี่ แต้มเหมือนกัน แต่แข่งไปแล้ว สี่ นัดนะฮะ ลัตเวียก็ยังไม่มีแต้มนะ โครเอเชียจะเจอลัตเวีย และตุรกีจะเจออาร์เมเนียนะฮะ ในกลุ่ม E ฮะ เช็กมี เจ็ด แต้ม อาร์เมเนียมี หก แต้ม มอลโดวามี ห้า แต้ม โปแลนด์ สาม นัดเพิ่งจะมี สาม แต้มยังลำบากนะ เจ้าพ่อรอบคัดเลือกนะฮะ แฟโรมี หนึ่ง แต้ม โปแลนด์เจอกับแฟโรอ่ะก็คงจะชนะนะ และเช็กเจอกับอาร์เมเนียสงสัยนำยาว กลุ่ม F นะฮะ ออสเตรียมี สิบ แต้มจาก สี่ เกม เบลเยียมมี เจ็ด แต้มจาก สาม เกม สวีเดน สาม แต้มจาก สาม เกมนะลำบากนะเอสโตเนีย สาม แต้มอ่ะหนึ่งแต้มจาก สาม นัด และอาเซอร์ไบจานนะหนึ่งแต้มจาก สาม นัด นัดหน้าอาเซอร์ไบจานเจอเบลเยียม ยาวๆไปครับเบลเยียมเอสโตเนียเจอสวีเดนนะฮะกลุ่ม G ฮังการีมีเจ็ดแต้มจากสามเกมเท่ากับเซอร์เบียนะฮะ มอนเตเนโกรมีสี่แต้มจากสามเกมบัลแกเรียมีสองแต้มลิทัวเนียมีแต้มเดียวก็สงสัยฮังการีจะจูงมือกับเซอร์เบียไปแต่นัดนี้เดี๋ยวเซอร์เบียเจอฮังการีพอดีนะฮะส่วนลิทัวเนียจะเจอกับมอนเตเนโกรกลุ่ม H นะฮะฟินแลนด์มีเก้าแต้มจากสี่นัดเท่ากับคาซัคสถานเลยฮะเดนมาร์กมีเจ็ดแต้มจากสี่นัดเขาเคยนำคาซัก สองศูนย์ แล้วแพ้ สามสองนะเกมนั้นคือจุดเปลี่ยนเลยฮะสโลวีเนียสี่นัดมีเจ็ดแต้มลุ้นกันมันนะฮะไอร์แลนด์สี่นัดไอร์แลนด์เหนือฮะสี่นัดมีสามแต้มและซานมาริโนยังไม่มีแต้มนะเดี๋ยวคาซักเจอฟินแลนด์เดนมาร์กเจอซานมาริโนและสโลวีเนียเจอไอร์แลนด์เหนือกลุ่ม I ครับสวิตสี่นัดสิบแต้มจะพอเราคัดเลือกอยู่แล้วฮะโรมาเนียยังไม่แพ้ใครนะฮะสี่นัดแปดแต้มอิสราเอลสี่นัดเจ็ดแต้ม เบลารุสสี่นัดสามแต้มโคโซโวสี่นัดสามแต้มอันดอร่าสี่นัดแต้มเดียวฮะเดี๋ยวอันดอร่าเจอเบลารุสโรมาเนียเจออิสราเอลแล้วโคโซโวเจอสวิตกลุ่ม J นะฮะ โปรตุเกสสี่นัดสิบสองแต้มเต็มสโลวาเกียสี่นัดสิบแต้มลักเซมเบิร์กสี่นัดเจ็ดแต้ม บอสเนียสามแต้มไอซ์แลนด์สามแต้มและลิกเทนสไตน์ยังไม่มีแต้มสโลวาเกียรองจากฝูงเจอโปรตุเกสครับ บอสเนียเจอลิกเทนสไตน์ลักเซมเบิร์กเจอไอซ์แลนด์ก็เก็บมาฝากกันนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะออกหน้าไหนกันบ้างนะ ส่วนบอลในคืนนี้ อี เอฟ แอล Trophy รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งนะฮะน้าแมวชี้ที่พอร์ตเวลจะชนะครูสตีฟเนตจะไม่แพ้วิมเบิลดันนะฮะและบาร์นสลีย์ครับจะชนะกิมสบี้ทาวน์ครับผม